สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอยู่กับเมย์นาตยานินประภัยนะคะ วันนี้ต้องขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Most Exclusive รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับนวัตกรรมใหม่ๆ ที่ถูกคิดค้นโดยฝีมือคนไทย และเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับแวดวงวิทยาศาสตร์ของไทยค่ะ คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงอุตสาหกรรมอาหารแปรรูปและอุตสาหกรรมอาหารแช่แข็ง สิ่งแรกที่จะมีส่วนช่วยนำมาใช้ในอุตสาหกรรมเหล่านี้นั่นก็คือน้ำแข็งค่ะ น้ำแข็งเหล่านี้นะคะที่นำมาใช้อาจจะมีปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความไม่สะอาด รวมถึงกับการขนย้ายและปัญหาต่างๆ อีกมากมาย ดังนั้นนะคะจึงได้มีการรวบรวมความคิดค่ะ เพื่อประดิษฐ์เครื่องจักรเพื่อมาตอบสนองแก่ผู้ประกอบการให้ได้มากที่สุด วันนี้นะคะเมย์จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปรู้จักกับอีกหนึ่งนวัตกรรมค่ะ ที่มีส่วนช่วยกับภาคอุตสาหกรรมต่างๆ
การทำความเย็นเริ่มขึ้นโดยชาวอเมริกันที่มีชื่อว่าเฟรเดริก ทูดอร์ได้มีการบรรทุกน้ำแข็งที่ได้เกิดขึ้นตามธรรมชาติลงเรือจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ ตัน เพื่อส่งขายไปยังหมู่เกาะอินเดียตะวันตก แต่น้ำแข็งได้ละลายไปเป็นจำนวนมาก เพราะว่าไม่รู้จักวิธีการเก็บน้ำแข็ง เมื่อไปถึงยังหมู่บ้านที่หมู่เกาะอินเดียตะวันตก ทูดอร์ได้ทำไอศครีมขาย ทำให้เป็นที่แตกตื่นกันมาก เพราะว่าชาวหมู่เกาะอินเดียตะวันตกไม่เคยพบไม่เคยเห็นหรือไม่เคยรู้จักมาก่อน แต่ว่าทูดอร์ก็ประสบกับการขาดทุนไปเป็นจำนวนมาก เพราะว่าเขายังไม่รู้วิธีการเก็บน้ำแข็งนั่นเอง เขาได้สร้างที่เก็บน้ำแข็งโดยขี้เลื่อยของต้นสน หุ้มท่อ เพื่อไม่ให้น้ำแข็งละลาย ทำให้เขาได้มีกำไรเป็นจำนวนมาก และเขายังส่งน้ำแข็งขายถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ตัน และปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ เขายังได้ส่งน้ำแข็งไปขายรวมทั้งสิ้นกว่า ห้าสิบสาม ประเทศ ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ โทมัส ฮาริส และจอห์น ลอง ได้มีการจดทะเบียนเครื่องทำความเย็นเป็นเครื่องแรกของโลก ที่ประเทศอังกฤษ และอีก สาม ปีต่อมา จอคอมเปอร์กิน ชาวอเมริกัน ได้ประดิษฐ์เครื่องทำความเย็นเป็นเครื่องแรก และเป็นเครื่องที่ทำความเย็นชนิดอัดไอ การทำความเย็นและการปรับอากาศได้มีการขยายออกอย่างกว้างขวาง ในสมัยก่อนนั้นการทำความเย็นก็คืออุตสาหกรรมการผลิตน้ำแข็ง แต่ในปัจจุบันได้มีการแบ่งออกเป็น สี่ ประเภทด้วยกัน ดังนี้ หนึ่ง การผลิต การเก็บ และการจำหน่าย สอง อุตสาหกรรมเคมีและกระบวนการ สาม การใช้งานโดยเฉพาะ และ สี่ การปรับอากาศ
คุณผู้ชมคะและดิฉันก็ได้นั่งอยู่ตรงนี้นะคะกับแขกรับเชิญพิเศษวันนี้ค่ะเรียกได้ว่าเป็นผู้ริเริ่มคิดค้นนะคะเครื่องทำน้ำแข็งเกล็ดแบบดำหมุนนั่นเองนะคะคุณแสงชัยโชติช่วงชัชวาลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณแสงชัยนะคะเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทพัดกลจำกัดมหาชนด้วยนะคะก็ได้ทราบกันไปแล้วนะคะอย่างที่บอกว่าเป็นเครื่องทำน้ำแข็งเกล็ดแบบดำหมุนนั่นเองนะคะ
ครับ
อยากทราบค่ะคุณแสงชัยคะว่าที่มาของการผลิตเครื่องทำน้ำแข็งเกล็ดแบบดำหมุนนี้นะคะมีที่มาที่ไปอย่างไรคะ
ครับก็เริ่มจากลูกค้าเราซึ่งมีสองกลุ่มหลักนะครับ
ค่ะ
ก็คือกลุ่มผู้ผลิตอาหารแปรรูปเพื่อการส่งออก
ค่ะ
แล้วก็กลุ่มที่เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตมาคุยกับเราว่าอยากได้เครื่องทำน้ำแข็งที่มีขนาดไม่ใหญ่มากนัก
อืม ค่ะ
แล้วก็ใช้งานง่ายๆเลยนะครับบำรุงรักษาน้อยๆ
ค่ะ
ใช้ใกล้กับแหล่งที่เขาต้องการใช้งาน เพื่อลดการปนเปื้อน
ค่ะ
แล้วก็มีค่าการผลิตน้ำแข็งที่สู้กับอุตสาหกรรมหรือเครื่องขนาดใหญ่ได้
ค่ะ
ก็คือทำเองแล้วต้นทุนต้องไม่สูงเกินไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในขณะเดียวกันต้องใช้ง่าย แล้วก็ใกล้กับจุดใช้งาน
อืม
เพื่อไม่ต้องมีคนขนน้ำแข็งไปมา
ค่ะ ค่ะ
ตลอดจนสามารถดูแลรักษาเองได้
ค่ะ
แล้วก็ได้น้ำแข็งที่สะอาด
ค่ะเรียกว่าเป็นการตอบสนองความต้องการของลูกค้าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอุตสาหกรรมนะคะแล้วก็ในส่วนของซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ตรงนี้นะคะอย่างที่บอกว่าชื่อเครื่องก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าเป็นเครื่องทำน้ำแข็งแบบเกล็ดอยากทราบนะคะว่าเครื่องทำน้ำแข็งแบบเกล็ดนี้เนี่ยเราสามารถปรับรูปแบบหรือปรับเปลี่ยนนะคะเขาเรียกว่าขนาดเกล็ดหรือว่ารูปแบบของน้ำแข็งเนี่ยออกมาได้รูปแบบแบบไหนบ้างคะ
เอ่อโดยหลักแล้วเครื่องชนิดนี้ทำน้ำแข็งแบบเดียว ก็คือเป็นแบบแผ่นบางๆ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเราปรับให้บางมากๆ มันก็จะออกมาเป็นเกล็ดๆ แล้วก็เป็นเหมือนกับเป็นผงเลย เหมือนกับเป็นหิมะอะไรแบบนี้แต่ถ้าหนาหน่อยก็จะออกมาเป็นแผ่นๆ
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็แล้วแต่ลักษณะการใช้งานของกลุ่มลูกค้าว่าต้องการแบบบางหรือแบบหนา
ค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้ขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้าด้วยนะคะว่าจะสามารถปรับให้เป็นแบบแผ่นก็ได้ใช่ไหมคะเป็นแบบเกล็ดก็ได้นะคะหรือจะเป็นแบบหิมะเลยก็ได้เหมือนกันเครื่องตัวนี้สามารถทำได้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ทำได้ถ้าอย่างนี้น่าสมเอ่อสมมุติว่ามีลูกค้าคนไหนอยากจะสร้างห้องหิมะส่วนตัวในบ้านนี่ <laughs> คงอาจจะทำได้ใช่ไหมคะ
<laughs> แต่อาจจะใหญ่ไปหน่อยนะครับ อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ใช้งานในเขาเรียกว่าเป็นอุตสาหกรรมขนาดกลาง
<laughs> นะคะ ค่ะ
หรือขนาดใหญ่ก็จะใช้หลายๆตัวตามจุดที่ใช้งานเลย
ค่ะ
ไม่ต้องขนน้ำแข็ง
อืม ค่ะ
ขณะเดียวกันเครื่องนี้ก็จะใช้น้ำยาที่เราเรียกว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
นี่นะคะเรียกได้ว่านอกจากจะสะอาดแล้วนะคะปลอดภัยตอบโจทย์ต่อความต้องการของลูกค้าแล้วยังช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมได้อีกด้วย
ครับ
นะคะนอกจากนี้นะคะอยากทราบค่ะว่าเจ้าเครื่องทำน้ำแข็งเกล็ดแบบดำหมุนนี้นะคะบอกว่ามีการคิดค้นแล้วก็พัฒนามาอย่างต่อเนื่องอยากทราบว่ามีการริเริ่มในการพัฒนาเนี่ยมายาวนานแค่ไหนแล้วคะ
เออถ้านับจากเครื่องแรกที่ทำก็หลายปีแล้ว
ค่ะ
เหตุที่เรายังไม่วางจำหน่ายในต่างประเทศเนี่ย
ค่ะ
ก็เพราะประเด็นที่เรายังมีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
จนกระทั่งมาถึงปีเนี้ยเราคิดว่าเครื่องจักรเนี้ยสมบูรณ์แบบแล้วเอ่อลูกค้าสามารถบำรุงรักษาเองได้
ค่ะ
ไม่มีการเสียฉุกเฉิน แล้วก็อายุการใช้งานนานนะครับ
อืม ค่ะ
มีกำลังผลิตก็เลือกได้หลายขนาด ตั้งแต่พันกิโลกรัมถึง สามพัน กิโลกรัมต่อวัน
ค่ะ เป็นเครื่องที่เป็นไซส์ขนาดเท่ากันหรือเปล่าคะ
เอ่อต่างกันไม่มากนะ
ค่ะ
ถ้าถ้าพูดถึงลักษณะ
ค่ะ
ขนาดเครื่องนะแต่กำลังผลิตกับราคาจะต่างกัน
ค่ะ
โดยเราจะจำหน่ายราคาตั้งแต่ประมาณล้านถึงสองล้านบาท
อืม ค่ะอาจจะเป็น
ครับอย่างกลุ่มลูกค้าอย่างของเราก็จะมีพวกทำลูกชิ้น
ค่ะ
นะฮะทำไส้กรอก
ค่ะ
แล้วก็พวกที่แช่อาหารทะเล
ค่ะ
พวกซุปเปอร์มาร์เก็ตที่วางอาหารทะเลแล้วก็มีน้ำแข็งเอาไว้ตลอดเวลาอยู่เขาเรียกหมกอยู่บนอาหารทะเลเหล่านั้น
ค่ะ ค่ะ บางคนอาจจะ ค่ะ
ครับ
บางคนอาจจะมองไม่ออกว่าเอ๊ะลูกชิ้นหรือไส้กรอกใช้น้ำแข็งตรงไหนจริงๆแล้วเนี่ยบางคนอาจจะเห็นในส่วนมากอาจจะอยู่ในแพ็คเกจจิ้งก่อนแล้วค่อยแช่
เอ่ออันอันนี้จะใช้ก่อน
ใช้ก่อนเหรอคะ
ก็คือกระบวนใช่ครับก็คือกระบวนการทำลูกชิ้นหรือไส้กรอกเนี่ยต้องทำให้สุกเมื่อสุกก็จะร้อนถูกไหมครับ
อืม ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าปล่อยให้เย็นเองเนี่ยก็จะไม่กรอบ
อ๋อ
อันนี้เขาก็จะเมื่อออกมาร้อนๆก็จะใช้น้ำแข็งทำให้เย็นทันทีเพราะคุณภาพของลูกชิ้นหรือไส้กรอกก็จะมีความกรอบมากกว่า
ค่ะ เนื้อนุ่มกว่ากรอบกว่าเรียกว่าเป็นความต้องการ
กรอบนะ ใช่
คือเรียกได้ว่าเป็นอีกจุดหนึ่งจุดเด่นของไส้กรอกหรือลูกชิ้นสมัยนี้ที่คนนิยมทานใช่ไหมคะกัดไปแล้วเนี่ยต้องกรอบนอกนุ่มในนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
<laughs> นะคะ
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นส่วนสำคัญที่น้ำแข็งเข้าไปมีส่วน
ค่ะ
ครับ
แล้วก็อย่างที่บอกนะคะกับเครื่องผลิตน้ำแข็งแบบเกล็ดแบบดำหมุนตัวนี้นะคะได้รับรางวัลการันตีด้วยนะคะ
ครับ
ต้องบอกว่าเป็นรางวัลที่ไม่เล็กเลยนะคะเพราะว่านอกจากจะได้เพียงแค่หนึ่งเนี่ยมีถึงสอง
ครับ
นะคะแล้วก็ยังมีเอ่อเขาเรียกว่าคำชมอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะอย่างที่เราเห็นอยู่ตรงนี้คือถือว่าเป็นรางวัลที่รับประกันคุณภาพด้วย
ครับ ใช่ครับเป็นรางวัลสิ่งประดิษฐ์ยอดเยี่ยมนะ
อยากทราบ ตรงนี้ของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีใช่ไหมคะ
ใช่ครับครับ
ได้รางวัลที่เท่าไหร่คะสอบถามก่อน
รางวัลที่หนึ่งเลยครับ
รางวัลที่หนึ่งนะคะคุณผู้ชม
ของปีเลยนะครับ
อ่าตัวไหนเอ่ยเป็นตัวไหนคะ
ครับตัวนี้ครับคือรางวัลที่หนึ่งของปีครับ
ตัวนี้ นะคะเดี๋ยวให้คุณแสงชัย โชว์ให้คุณผู้ชมดูนิดนึงนะคะ
ครับ ก็คือปีหนึ่งจะมีผู้ได้รับรางวัลเพียงรางวัลเดียวในจำนวนสิ่งประดิษฐ์ที่ส่งเข้าไปประกวดในหลายๆประเภททั้งหมดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
จะเป็นหนึ่งรางวัลต่อปีก็คือเราได้ชนะเลิศของปีเลยนะครับ
ค่ะ โอ้โหนี่เรียกว่าเป็นถ้วยเกียรติยศเลยนะคะ
ครับ
มาพร้อมกับการการันตีจากกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ได้รางวัลนะคะในสาขาไหนนะคะ
สิ่งประดิษฐ์ยอดเยี่ยมครับ
สิ่งประดิษฐ์ยอดเยี่ยมนั่นเองค่ะนะคะเดี๋ยวรบกวนวางก่อน
ครับ
อย่างที่บอกนะคะว่าการนำสิ่งประดิษฐ์เนี่ยเข้าไปประกวดในแต่ละครั้งเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะนอกจากจะมีข่าวสารข้อมูลต่างๆเข้ามาอยากทราบค่ะว่าทางบริษัทพัดกลนะคะได้ส่งเครื่องทำน้ำแข็งเกล็ดแบบดำหมุนเนี่ยเข้าไปร่วมชิงรางวัลได้อย่างไรคะ
เอ่อมาจากเราเข้าเป็นสมาชิกของสมาคมเครื่องจักรกลไทย
ค่ะ
ทางสมาคมก็จะมีหนังสือแจ้งมาทางสมาชิกว่ามีการประกวด
อืม
นะก็ขอให้สมาชิกที่คิดว่ามีสิ่งประดิษฐ์หรือนวัตกรรมอะไรใหม่ๆส่งเข้าประกวด
ค่ะ ได้ที่หนึ่งด้วยนะคะแล้วก็นอกจากอย่างที่บอกนะคะว่าคุณแสงชัยบอกว่ามีหลากหลายสิทธิบัตรหรือว่าหลากหลายสิ่งประดิษฐ์ใช่ไหมคะที่เราได้คิดค้นเนี่ยแล้วก็ส่งเจ้าตัวเครื่องทำน้ำแข็งเกล็ดแบบดำหมุนเข้าไปประกวดปุ๊บก็ชนะเลิศที่หนึ่งมาเลย
ครับ ครับ
นะเรียกได้ว่าทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ยก็เล็งเห็นแล้วนะคะว่าความสำคัญรวมถึงเอ่อเขาเรียกว่าความพิเศษนะคะสำหรับเครื่องตัวนี้เนี่ยสามารถตอบโจทย์กับความต้องการกับธุรกิจต่างๆได้
ครับ
นะคะและอย่างอยากทราบค่ะว่าต้นทุน นะคะในการผลิตเครื่องทำน้ำแข็งเกล็ดแบบดรัมหมุนนี้มีต้นทุนอยู่ประมาณเท่าไหร่คะ
ก็เราขายอยู่ประมาณล้านถึงสองล้านบาท
ค่ะ
ต่อเครื่อง โดยมีกำลังผลิตที่
ค่ะ
หนึ่งพัน ถึง สามพัน กิโลกรัมต่อวัน
ต่อวันเลยใช่ไหมคะถือว่าเยอะมากเลยนะคะ
ครับ ครับถือว่าเยอะแล้วถือว่าอยู่ในไซส์ขนาดกลางๆแล้ว
ค่ะแต่ปริมาณเครื่องหรือจำนวนเครื่องหรือขนาดเครื่องเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากจนเกินไปใช่ไหมคะเหมาะกับอุตสาหกรรมที่มีค่อนข้างพื้นที่จำกัด
ครับ ใช่ใช่
ใช่ไหมคะ
ครับฮะ
นะคะต้องบอกเลยว่าถือว่า
แล้วก็สะอาด
ค่ะ
ก็คือสามารถตั้งใน ในพื้นที่ผลิตอาหารได้เลย ก็คือตัวเครื่องทั้งหมดทำจากสแตนเลส
อืม ค่ะไม่เกิดสนิมใช่ไหมคะตัวนี้
ไม่เกิดสนิมล้างง่ายทำความสะอาดง่าย
อ๋อนะคะก็อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเป็นปัญหาเก่าๆนะคะเป็นการหลีกเลี่ยงปัญหาเก่าๆสมัยก่อนถ้าเราเปรียบเทียบการจะนำน้ำแข็งแต่ละอย่างเนี่ยไปใช้กับ
อืม
อาอาหารทะเลหรืออาหารต่างๆเนี่ยจะเป็นการนำน้ำแข็งที่ปั่นจากมือหรือแรงคนใช่ไหมคะมีการขนส่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับใช่ซึ่งปนเปื้อน
แต่ตัวนี้ ปนเปื้อน
อันนี้ก็คือไม่ปนเปื้อนเลยออกจากเครื่องก็คือใช้เลย
อืมนะคะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ
ครับ
เชื่อค่ะว่าตอนนี้เนี่ยมีหลายๆธุรกิจหรือว่าหลายๆอุตสาหกรรมและก็ซูเปอร์มาร์เก็ตที่ใช้เครื่อง ทำน้ำแข็งแบบเกล็ดแบบดรัมหมุนตัวนี้อยู่ด้วย
ครับโดยส่วนใหญ่ก็ใช้เครื่องเราครับ
นะคะ ค่ะอย่างที่บอกนะคะเครื่องทำน้ำแข็งเกล็ดแบบดรัมหมุนนี้นะคะเมื่อเข้าสู่ตลาดอย่างเต็มตัวแล้วเนี่ยคุณแสงชัยคิดว่ามีส่วนช่วยในการกระตุ้นเศรษฐกิจของบ้านเราได้มากน้อยแค่ไหนคะ
อ๋อก็ถือว่าพอสมควรทีเดียวเพราะถือเป็นปัจจัยหนึ่งในการผลิตผู้ประกอบการก็จะได้น้ำแข็งที่ราคาต้นทุนไม่สูง
ค่ะ ค่ะ
ในขณะเดียวกันก็ได้น้ำแข็งที่มีคุณภาพ
อืม
ซึ่งส่งเสริมทำให้คุณภาพผลิตภัณฑ์เขาเนี่ยดี
ค่ะค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราก็ได้รู้ที่มาที่ไปนะคะของเครื่องทำน้ำแข็งเกล็ดแบบดำหมุนตัวนี้ไปแล้วนะคะคุณแสงชัยคะคุณผู้ชมแล้วก็เมย์เนี่ยอยากจะเห็นเครื่องจริงๆว่าเป็นยังไงรูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหนรบกวนคุณแสงชัยช่วยพาคุณผู้ชมแล้วก็เราไปชมได้ไหมคะ
ครับยินดีครับเดี๋ยวไปดูวิธีการทำงานของเครื่องครับ
ค่ะไปชมกันเลยค่ะ
ด้วยกันครับ